พูดถึงเรื่องของศีล ศีลเนี่ย แปลว่า ความปกติ คนส่วนใหญ่พอพูดถึงศีลก็นึกถึงศีล 5นึกถึงศีล 10นึกถึงศีล 227แท้ที่จริงคนที่มีกายวาจาใจปกติโดยที่ไม่เคยสมาทานศีลเลยนะก็จัดว่าเป็นคนมีศีลได้ เพราะถ้าเราคิดว่าการมีศีลหมายถึงการไปสมาทานศีลขอศีลจากพระแล้วเราถึงจะมีศีล ทั้งชีวิตบางคนมันไม่เคยเจอพระเลยนะ ใช่ไหมถ้าเรามองว่าการมีศีลหมายความว่าต้องไปขอศีลจากพระเนี่ยทั้งชีวิตเราอาจจะไม่มีโอกาสมีศีลกับเขาเลยก็ได้ แต่แท้ที่จริงศีลเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงศีลเป็นข้อหรอก หมายถึงภาวะที่กายวาจาใจมันปกตินั่นแหละคือมีศีลแล้ว แต่ศีลเป็นข้อข้อนั้นท่านบัญญัติขึ้นมาให้ชัดเจนสำหรับการอยู่ร่วมกันในสังคม มนุษย์เนี่ยถ้าไม่มีศีล จะกลายเป็นสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดในโลก สังเกตไหมธรรมชาติไม่เคยให้เขี้ยว ให้งา ให้พิษมาแก่มนุษย์ ในทางกายภาพเนี่ยมนุษย์ไปสู้กับเสือไม่ได้ เพราะไม่มีเล็บไม่มีเขี้ยว สู้กับช้างก็ไม่ได้ไม่มีงา สู้กับงูก็ไม่ได้เพราะเราไม่มีพิษ ดูเหมือนมนุษย์จะไม่น่ากลัวนะ แต่แท้ที่จริงธรรมชาติให้อะไรมนุษย์มา ธรรมชาติได้ให้ปัญญา ให้โครงสร้างทางสมองที่วิจิตรที่สุดกว่าสัตว์บรรดามีในโลกทุกๆสปีชีส์นะ สิ่งนี้คืออาวุธที่น่ากลัวที่สุด ของมนุษย์คือสมองหรือปัญญา ดังนั้น ถ้ามนุษย์คนหนึ่งเขาไม่มีศีลมากำกับการใช้กายการใช้วาจาและการใช้ความคิดของเขา มนุษย์ ที่ไม่มีศีลจะกลายเป็นมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดในโลก ดูสิผู้ก่อการร้ายคนเดียว เขาสามารถสั่นสะเทือนสันติภาพของโลกได้ไหม ในวันที่ตึก World Trade Center ถูกถล่ม มาจากผู้ก่อการร้ายคนเดียวที่เป็นหัวหน้าขบวนการ คนคนเดียวนี้ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อไหร่หุ้นร่วงกันทั่วโลก ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีศีลคนหนึ่งจะกลายเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดในโลกและน่ากลัวยิ่งกว่าสัตว์ ที่ขึ้นชื่อว่าโหดร้ายทุกๆชนิด ศีลจึงเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่สุดสำหรับ การอยู่ร่วมกันของมนุษย์ทั่วทั้งโลก มนุษย์คนหนึ่งที่มีศีลก่อให้เกิดสันติภาพขึ้นในตัวเขาแล้วก็ในสังคมแล้วก็ในเวทีโลก มนุษย์ที่ไม่มีศีลตัวเขาเองก็เป็นต้นเหตุของความทุกข์เขาเดินออกจากบ้าน คนที่ไปสัมพันธ์กับเขาก็ทุกข์ เข้าไปเป็นผู้บริหารประเทศประเทศก็ทุกข์ไปอยู่ในเวทีโลกก็ทำให้โลกทั้งใบเต็มไปด้วยความทุกข์เพราะฉะนั้นศีลเป็นเรื่องพื้นฐานก็จริงแต่มองในเชิงปฏิบัติกลายเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดไม่น้อยไปกว่าหลักธรรมะข้ออื่นๆและอีกประเด็นหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือ การจะเป็นคนมีศีลไม่ได้หมายความว่าต้องไปขอศีลจากพระแล้วจึงจะมีศีลแต่หมายความว่าการที่เราใช้ชีวิตโดยไม่เบียดเบียนใครทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ นั่นแหละคือสาระสำคัญของการมีศีลเรียกว่ามีศีลโดยไม่ต้องขอศีลเพราะศีลแปลว่าปกติภาพทางกายทางวาจา กายวาจามีศีลหรือใจมันก็มีเอง